Optimal level ก็คือระดับวิตามินดีที่เหมาะสมที่จะทำให้ร่างกายอยู่ในช่วงสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด มันอยู่ที่ 60-80 นาโนกรัม per ml นะ อันนี้ก็ถือว่าดีฮะถ้าเป็นเรื่องผิวกับเรื่องตับเนี่ย มันจะมีสารอาหารที่จะช่วยบำรุงตับแล้วก็ดีกับผิวของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือในกลุ่มของสาร antioxidant นั่นก็คือตัว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ในวัย 45 บวก กระดูกผิวตับกับเรื่องของวิตามินนะ หลักก็คือเอาเรื่องของวิตามินดีก่อน ดีเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ฟอร์ม ก็คือวิตามิน D2 กับ D3 นะ หลักๆคือจากแสงแดดเนี่ยนะ มันก็จะเป็นในรูปแบบของ D3 ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แบบเราต้องการ และในอาหารจะเป็นในรูปของวิตามิน D2 ซึ่งวิตามิน D2 เปลี่ยนเป็นวิตามิน D3 ได้น้อยมาก ตัวที่สำคัญคือ D3 ไอตัววิตามิน D3 เนี่ยหลักๆก็คือมันได้จากแสงแดด แสงแดดมาที่ผิว มันก็จะได้วิตดี ก็ส่งไปที่ตับ ประเด็นก็คือตับเราก็ต้องสมบูรณ์นะคะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะเจอในคนที่แบบมีปัญหาเรื่องขาดวิตามินดี เราจะเจอตั้งแต่เรื่องผิวนี่เลยนะ ในคนที่มีน้ำหนักตัวเกิน ถ้าใครที่มีไขมันใต้ผิวหนังหนานะ เวลาที่เราไปเจอแดด มันกลับกลายเป็นว่าปริมาณไขมันที่มันมากเนี่ย มันกลายเป็นทำให้การสร้างวิตามินดีจากแสงแดดของเราเนี่ยทำให้ช้าลงไขมันที่มันมีเยอะเกินไป มันก็จะไปบล็อกทำให้การสร้างวิตามินดีเนี่ยนะมันสร้างได้น้อยลงนะคะ ประเด็นก็คือเอ๊ะแล้ววิตามินดีเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งก็คือทำให้กระดูกแข็งแรง อันที่สองก็คือมันจะเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยพวกเรา เรื่องของหัวใจ ป้องกันเรื่องของภาวะ atherosclerosis ภาวะที่มีแคลเซียมหินปูนไปเกาะหลอดเลือดหัวใจ แล้วทำให้เกิดเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตันทำให้เกิดภาวะหัวใจวายนะคะ อันนี้ก็คือวิตามินดีเนี่ยมันจะไปลดความเสี่ยงที่จะเกิดแคลเซียมหินปูนเกาะที่บริเวณหลอดเลือดหัวใจ นี่คือหน้าที่สำคัญของวิตามินดี แล้วก็อีกอันนี้ที่ทุกคนจะต้องรู้ก็คือเสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะให้กับร่างกายนะวันนี้ก็เลยมาดูว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงมันได้มาจากไหนเพราะฉะนั้นก็คือมันได้มาจากแสงแดด แต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าในคนอ้วนมีน้ำหนักตัวเยอะก็คือกระดูกจะบางลง อันที่2ก็คือระดับวิตามินดีเนี่ยมันจะต้องไปเปลี่ยนอยู่ในรูป active form step แรกที่ตับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบเห็นความสำคัญเรื่องนี้ ก็จะมีภาวะไขมันพอกตับ หรือตับแข็ง ตับอักเสบ มีผลต่อระดับวิตามินดีในร่างกายที่จะลดลงด้วยนะคะ จากตับปุ๊บมันก็จะไปเปลี่ยนที่ไต เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องไต เสื่อมก็จะขาดวิตามินดีโดยปริยาย ในทางกลับกันเนี่ยก็คือควรที่จะตรวจเช็คดูว่าระดับวิตามินดีในเลือดของเราดีในที่หมายถึง D3 นะ กลุ่มที่จะควรไปตรวจต้องเจาะเลือด 1 ก็คือ คนที่มีปัญหาเรื่องของโรคตับทั้งหลาย หรือคนที่แบบดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลาย หรือ 2 อ้วน 3 คนที่กระดูกเริ่มบาง หรือว่าคนที่อายุมากกว่า 45 ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคไต ก็ควรที่จะเช็คระดับวิตามินดี 3 ด้วยจ้าระดับวิตามินดีที่ต่ำนะคะ ปกติควรจะมากกว่า 40 นะนาโนกรัม per ml เนาะคือเราหวังผลในเรื่องของการป้องกันโรคต่างๆ เพราะฉะนั้นก็คือควรที่จะกินขนาด 5,000 IU ต่อวัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเจาะมาแล้วสมมุติว่าน้อยกว่า 30 นาโนกรัม per ml เนี่ยนะ เราอาจจะต้องกิน วันละ 10,000 IU ต่อวันก่อนนะ ในช่วงแบบ 2 เดือนแรก หลังจากนั้นก็อาจจะเจาะดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่า optimal level ก็คือระดับวิตามินดีที่เหมาะสมที่จะทำให้ร่างกายอยู่ในช่วงสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด มันอยู่ที่ 60-80 นาโนกรัม per ml นะ อันนี้ก็ถือว่าดีฮะถ้าเป็นเรื่องผิวกับเรื่องตับเนี่ย มันจะมีสารอาหารที่จะช่วยบำรุงตับแล้วก็ดีกับผิวของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือในกลุ่มของสาร antioxidant นั่นก็คือตัวกลูตาไทโอนนะ ได้รับการยอมรับว่าเป็น master เป็นแม่ของกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระทุกตัว เอาง่ายๆก็คือมันจะเป็นตัวหลักๆที่ร่างกายเราใช้ในการขจัดสารพิษ ประเด็นก็คือในคนที่แบบมีปัญหาเรื่องตับเนี่ยอาจจะต้องเสริมในเรื่องของกลูตาไทโอนเข้าไปด้วยนะเพื่อที่จะทำให้การทำงานของตับมัน smooth ขึ้นมันดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะแต่ทีนี้ความสัมพันธ์ก็คือว่าตัวกลูตาไทโอนมันทำให้ผิวเราอะแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วผลพลอยได้ก็คือมันจะทำให้กระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน ตัวที่สร้างและทำให้แบบสีแทน ผิวสีเหลือง ผิวสีขาว ผิวสีดำอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับเมลานินว่ามันสร้างมากน้อยแค่ไหน แต่ตัวกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการสร้างเม็ดสีผิวของเราเนี่ยนะมันออกเป็นอมชมพูนะครับซึ่งวัตถุดิบที่จะต้องเอามาสร้างกลูตาไทโอนมันก็คือตัว NAC เนี่ยแหละนะหรือ N-acetyl L-cysteine ซึ่งมันเป็นกรดอะมิโน หมายความว่าเราก็ควรที่จะกินโปรตีนให้เพียงพอจ้ะประเด็นอ๋อนี่อีกอันหนึ่งในคนที่แบบมีปัญหาในเรื่องของลำไส้แปรปรวน ควรที่จะตรวจระดับวิตามินดีด้วยนะคะ เพราะว่าวิตามินดีมันก็แบบดูดซึมที่ลำไส้นะเพราะฉะนั้นลำไส้ก็สำคัญนะคะ โอเคนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ กับข้อมูลดีๆ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ